ดราม่าวันนี้นะคะที่ต้องมาดราม่ากันต่อค่ะ เพราะเวลาที่ใครทักคุณว่าแก่เนี่ยนะคะโอ้ยเป็นคำที่เจ็บเหลือเกินค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงคนนี้อายุเธอ สี่สิบห้า แต่มีคนทักว่าเธอ ห้าสิบสี่ คุณมิ้นท์สรทันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่บุ๋มค่ะ
วันนั้นเกิดอะไรขึ้นคะคุณ
โอ้โหแม่จริงมันมีคนทักจริงๆ
อืม ยังไง
คือมินเชื่อว่าทั้งแม่บุ๋มแล้วก็หนูเอง แล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะคะ ผู้หญิงเราทุกๆคนเลยไม่มีใครอยากโดนทักว่าหน้าแก่เนาะ
ค่ะ
แต่เราก็ฝืนธรรมชาติไม่ได้
อืม
มิ้นเคยปล่อยให้ตัวเองหน้าแก่หน้าแย่ไปตามวัยค่ะแม่
ค่ะ
ดูจากรูปได้เลยค่ะคุณผู้ชม
อ่า ดูจากรูป
คือหน้ามิ้นเนี่ยมันเริ่มมาจากผิวแห้งก่อนนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
พอมันแห้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มกลาน พอมันกลานปุ๊บ
อุ๊ย
มันจะเริ่ม นี่หน้าหนูเองนะแม่ ถ่ายเมื่อตอนปีที่แล้ว
ขนลุก
คือผิวอะคุณผู้ชมมันมันแห้งจนสากๆเหมือนข้าวเหนียวแห้งติดมืออะคุณผู้ชมและที่สำคัญจะสังเกตได้เลยว่าถ้าเราปล่อยให้หน้าแห้งไปเรื่อยๆ
โอ๊ยตายนึกภาพออก
หน้ามันจะเริ่มมีริ้วรอย ริ้วรอยมันจะเล็กๆๆๆๆทั้งหน้าเลยค่ะ ทีเนี้ยที่หนักสุดคือเส้นที่หน้าผากหางตาร่องแก้มร่องน้ำหมากกระเปาะแก้มเหนียงพวกเนี้ยคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
ต้องบอกเลยนะคะว่าจุดด่างดำกระจายทั่วหน้า หน้ายับอะเหมือนแบบว่าปลาหมึกบดอะแม่
ค่ะ โอ
คือหน้ายับหน้ามีริ้วรอยมาก
้
เอ้าหน้าแย่ขนาดนี้รู้ตัวแล้วตอนนั้น ไปใช้ครีม ห้าพัน ซื้อ หมื่นหนึ่งซื้อสามหมื่นหนึ่งซื้อ
โอ้โฮโอ้โฮ ลงทุน
ซื้อเพื่อหน้ามันจะได้กลับมาดีขึ้น หนูก็ใช้แล้วทำไมคนอื่นใช้เห็นผลแล้วทำไมเราไม่เห็นผล ครีมมันแย่หรือหน้าเราแย่กว่ากันแน่
อา
ก็เลยแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้ว โชคดีมากแม่บุ๋มหนูไปเจอป้าหยกป้าหยกเนี่ยเป็นแม่ของเพื่อนหนูเองป้าหยกคุณผู้ชมคะอยากให้ดูรูปนิดนึงป้าหยกอายุปัจจุบันคือหกสิบสี่แต่หน้าเหมือนสี่สิบหก
ค่ะ อือฮึ โอ้โฮ
นี่คือหน้าป้าหยกนะคุณผู้ชมหน้าแลดูฟูแลดูตึงแลดูใสริ้วรอยแทบมองไม่เห็นซึ่งด้วยความเป็นแม่เพื่อนหน้าป้าหยกแต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้นะคุณผู้ชมอยากให้ดูหน้าป้าหยกแต่ก่อนนิดนึงนี่
ค่ะ อืม
อันนี้คือหน้าป้าหยกแต่ก่อนคือป้าหยกจะมีริ้วรอยลึกมากหน้ายับมากหย่อนคล้อยมากแต่ปัจจุบันหน้าดีในวัยหกสิบสี่ได้หน้าสวยแบบนี้ก็เลยถามป้าหยกป้าหยกทำยังไงหน้าถึงสวยหน้าถึงดีได้ขนาดนี้แบบนี้เนี่ยเพื่อนหนู
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยบอกป้าหยกบอกนี่ไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลยลูกป้าใช้แค่เพนเนอรี่เซรั่มขวดนี้เท่านั้นเอง
ค่ะ คืออะไรอะเนี่ย
ใช้ใช้ไปหน้าป้าดีเลย
คืออะไร คืออะไร
นี่คือเซรั่มเห็ดนะคุณผู้ชมชื่อว่าเพนเนอรี่จะบอกว่าตัวนี้นะคะเขาใช้สารสารสกัดนะคะจากพืชแล้วที่เด่นสุดๆเลยค่ะแม่คือเห็ดหลินจือซึ่งเรารู้ว่าเห็ดหลินจือเนี่ยราคามันแพงมากแล้วเขาใช้เห็ดหลินจือราคาสูงคุณผู้ชมสกัดเอามาไว้ในขวดขวดนี้
อืม อืม อืม
ช่วยในการของการแก้ปัญหาผิวหน้าของเราได้ตรงจุดมากๆหนูก็เอาไปใช้คุณผู้ชมเอาไปใช้เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นไม่ได้คาดหวังอะไร
อ๋อ ค่ะ
ปรากฏว่าความรู้สึกจากเราอะที่เราใช้อะเราเคยหน้าแห้งหน้าเหี่ยวหน้าโทรมมากอะใช้เพนเนอรี่เซรั่มคุณผู้ชมหน้าแลดูตึงแลดูฟูแลดูอิ่มน้ำฉ่ำน้ำอยากให้ดูรูปตอนมิ้นตื่นนอนแล้วมิ้นถ่ายรูปตัวเองคุณผู้ชม
เออ ค่ะ
จับหน้าตัวเองอะหน้ามันฟูมันตึงมันแบบเฮ้ยนี่หน้าเราเหรอเนี่ยอันนี้คือรูปตื่นนอนแล้วถ่ายเลยคุณผู้ชม
โอ๊ ย
มิ้นก็เลยใช้ต่อเนื่อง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 ไปเรื่อยๆปรากฏว่าคุณผู้ชมรู้สึกได้อีกเลยว่าริ้วรอยเล็กๆพวกนี้มันแลดูจางลงริ้วรอยลึกๆตื้นๆเส้นที่หน้าผากหางตาร่องแก้มร่องน้ำหมากเฮ้ยมันแลดูจางลงได้จริงๆผิวหน้ามันแลดูดีคุณผู้ชมขออนุญาตอยากให้ดูผิวหน้าผู้หญิงวัยสี่สิบห้านิดหนึ่งคุณผู้ชม
อ๋อ ค่ะ อื้อฮือ เป๊ะปัง สี่สิบห้า
สี่สิบห้าเดินเข้าสตูมาเมื่อกี้น้องทีมงานบอกพี่มิ้นเหมือนคนวัยสามสิบเลยดีใจมาก
อา ใช่ เออ
คือบอกว่าพอใช้เพนเนอรี่เซรั่มหน้าเราดีอะค่ะแม่บุ๋มคุณผู้ชม
ค่ะ
ใช้ดีจนแม่มิ้นทักบอกเฮ้ยถ้าดีขนาดนี้หกสิบเจ็ดเอามาให้ให้แม่ลอง
อาต้องลองได้
ส่งไปให้เจ๊เขียวที่เชียงรายคุณผู้ชมหน้าเจ๊เขียวแต่ก่อนหน้ายับเหี่ยวมากเนาะแม่เอาไปใช้คุณผู้ชมดูหน้าแม่แลดูอ่อนกว่าวัยยิ้มทีแก้มแทบแตกอะ
ค่ะ ค่ะ น่า
หน้าแลดูแบบดีมากนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมิ้นอยากขอเรียนบอกคุณผู้ชมว่าใครก็ตามที่ไม่อยากให้หน้าแก่หน้าแย่จนคนทักคุณผู้ชมกดมาที่หมายเลขนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ หรือ แอท ดี ซี เก้าเก้า มิ้นให้คุณผู้ชมแบบนี้นะคะให้คุณผู้ชมแบบนี้ปกติหนึ่งขวดเนี่ยราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทลดให้ก่อนเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทและนะคะเก้าสิบเก้าสายแรกวันนี้แถมเพิ่มให้อีกสองขวดแบบนี้คุณผู้ชมเป็นสามขวดไปเลย
อา ว้าว
สามขวดไม่พอนะคะเก้าสิบเก้าสายแรกแถมเพิ่มให้ค่ะเป็นอะโลเวล่าเจลทาหน้าได้ทาตัวได้เอาไปให้ผิวดีทั้งหน้าทั้งตัวให้ไปอีกหนึ่งหลอดหลอดละสองร้อยห้าสิบบาทยังไม่พอนะคะเก้าสิบเก้าสายแรกที่กดทัน
ค่ะ อีก อา ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ มิ้นให้มาสก์ทองคำ
ฮะ
มาสก์ตัวนี้หายากมากค่ะแม่หนึ่งแผ่นไม่แถมแถมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้ไปเลยห้าแผ่น
โว้
ทั้งหมดเก้าชิ้นนี้ค่ะจากราคาเกือบ เจ็ดพัน บาทถ้าคุณกดทันเก้าสิบเก้าสายแรกนะคะให้คุณในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะย้ำเบอร์ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ หรือ add Line มาที่ แอท ดี ซี เก้าเก้า ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมยังไม่เชื่อที่มินพูดไปดูคุณแม่ลูกสองน้องอุ
อืม ค่ะ
น้องอุเนี่ยหน้าเหี่ยวหน้ายับริ้วรอยเยอะมากหลังใช้เพนเนอรี่เซรั่มคุณผู้ชม
โอ้โฮ
หน้าแลดูอ่อนกว่าวัยอุส่งต่อให้แม่วัยหกสิบเจ็ดนะคุณผู้ชมปรากฏว่าเมื่อก่อนเนี่ยแม่อุเนี่ยหันซ้ายแก้มเหวี่ยงขวาหันขวาหน้าเหวี่ยงซ้ายคือหน้าแม่อุหย่อนคล้อยมาก
ค่ะ ค่ะ ฮึ อา
เนี่ยค่ะแม่อุพอเอาไปใช้คุณผู้ชมสวยทั้งแม่ทั้งลูก
ค่ะ อื
เอาคุณผู้ชมมิ้นอยากให้คุณผู้ชมดูนี่ดูภาพนี้สวยทั้งแม่ทั้งลูกแลดูอ่อนกว่าวัยทั้งคู่ไม่สวยตรงไหนหน้ายับตรงไหนเอาปากกามาวงเลยอันนี้มิ้นท้าเลย
ม อะ ดังนั้นรีบโทรโดยด่วน
ค่ะ ศูนย์ สอง เลยค่ะ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ หรือ add Line มาที่ แอท ดี ซี เก้าเก้า คุณผู้ชมจะได้อะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ชิ้นนี้คุณผู้ชมจากราคาเกือบ เจ็ดพัน บาท มินให้เพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะคะ
อืม ค่ะ
ให้ไปเลยในราคา หนึ่งพั พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้มิ้นบอกเลยนะคะว่าทั้งเซตนี้นะคะ ความรู้สึกที่มิ้นได้อะคุณผู้ชมจากการใช้เซตนี้เลยนะ มินรู้สึกได้เลยคุณผู้ชมหน้ามิ้นแลดูฟูแลดูอิ่มน้ำฉ่ำน้ำขอให้ใช้ต่อเนื่องแล้วคุณจะได้ความรู้สึกแบบมิ้นคือริ้วรอยอะคุณผู้ชมมันแลดูจางลงอย่างเห็นได้ชัด หน้าของเราริ้วรอยเส้นที่หน้าผากหางตาล่องแก้มร่องน้ำหมากพวกเนี้ย
ค่ะ
มิ้นรู้สึกได้เลยคุณผู้ชมมันแลดูจางหน้านะคะแลดูแบบว่าเอ่อ lift up ได้จริงๆนะคะจุดด่างดำบนใบหน้าคุณผู้ชมแลดูมองไม่เห็นเลยคืออันนี้คือมินชอบมากประทับใจมากค่ะแม่
อ่ะ เหลือ สี่สิบเก้าสายจะมิ้นจ๋า
โอ้โห สี่สิบเก้าสายสุดท้ายคุณผู้ชมค่ะมินไม่ได้เพิ่มสายให้นะคะเพราะว่าของแถมมีจำนวนจำกัดเอาเซตเห็นผลเซตนี้ไปเลยมินให้คุณผู้ชมไปเลยแพนเนรี่เซรั่มเซรั่มเห็ดนะคะคือบอกให้คุณผู้ชมไปเลยเอาไปเลยสามขวดนะคะเซตเห็นผลให้ไปเลยอะโลเวล่าเจลเจลว่านหางจระเข้นะคะตัวนี้ทาหน้าได้ทาตัวได้ให้ผิวนุ่มผิวตึงนะคะให้บิกหนึ่งหลอดสองร้อยห้าสิบบาทให้คุณผู้ชมไปอีกมาร์คทองคำนะคะหนึ่งแผ่นมินไม่ให้มินให้ห้าแผ่นนับนับดูคุณผู้ชมเก้าชิ้นนี้เกือบ เจ็ดพัน บาท สี่สิบเก้า สี่สิบโอ้โหหรือแค่สี่สิบสาย
โอ้โห
สี่สิบสายสุดท้ายให้คุณผู้ชมในราคาเพียงแค่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะแม่บุ๋ม
รีบโทรมาตอนนี้เลยนะคะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ สี่ หรือ add Line มาที่ แอท ดี ซี เก้า เก้า และทุกสายที่โทรทัน
ค่ะ
หนูส่งฟรีให้ด้วยเก็บเงินปลายทาง
นี่ ค่ะ
จองสิทธิ์ได้อยากจ่ายเงินเมื่อไหร่บอก
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับเคล็ดลับความงามของเธอคนนี้นะคะ พูดอะไรเนี่ยดิฉันก็เห็นตามภาพที่เธอพูดจริง ๆ เลย ขอบคุณมากๆคุณมิ้นโสรทันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับดราม่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ